เนี่ย อ่าเราชอบแกล้งกันนะเฮ้ย เอ่อเขาไม่ชินกับมุมมองมากเลยค่ะเฮ้ยขอบคุณนะคะเอ้ยเดิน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  เฮ้ยเขามองไม่เห็นน่ะ กระโดดเหรอ เนี่ยตรงนี้ยากนะทุกคน เอาไปก่อนเลยเฮ้ยเก่งจังเลยค่ะ เขาเขาอยากไปบ้าง พ่อ ได้แล้ว อ้าวไม่ เออชัดค่ะเดินค่ะ ทุกคนทางมันแคบทางมันแคบนะ โอ้โห ทักทักกระทันหันด้วยนะ นี่ easy ตรงไหนคะ เขาต้องไปสีไหน อ๋อสีสีสีเขาเขามาตรงนี้ละเอา เฮ้ย เอา sorry sorry จะไปทางไหน เฮ้ย ฮ่า ฮะเหยียบเราต้องไปเลยวิ่งตรงนะ เอาเอาเลยเลย เอา ไหนไหนอะไรนี่อะไรนี่ เออด่านนี้มีกี่คนคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาขึ้นไม่ได้ ทุกคนมีวิธีขึ้นไหม ทุกคนสิบวิอะไรกระโดดไม่ขึ้นเนี่ยเจ็บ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  ไปไหนไปไหน ไปไหนไปทางนั้นเหรอ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนขึ้นยังไงทุกคนขึ้นไปไหน อ๋อ ว้าย ได้ ต่อตัวโอ้ โอ้ โอ้ กระโดดยังไงคะ เขาจะ เขาเขาจะกระโดดแล้วก็จะบิวอยู่นะแบบ ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน แป๊บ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 เย้ ฮ่า โอ้ได้แล้วได้แล้ว ฮะ <laughs> ฟ้าไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ฟ้าตามเดอะแบกมา แค่ขึ้นบันไดอะฟ้ายังขึ้นยากเลยค่ะ ไปไปไป <laughs> เขาปีนไม่เป็น อ่ะเอาสี สีน้ำเงิน อ่ะไป ไปได้เลยเหรอ เอ้า อ๋อ นี่ อ๋อ นี่คือเลือก โอเค เข้าใจแล้วค่ะ เหยียบ แล้วต้องเหยียบหัวเหรอคุณ มันเหยียบยากอยู่นะ ทุกคนเหยียบ เนี่ย ทุกคนเหยียบหัวกันได้ไงอ่ะ เฮ้ย ทำไมดูชิลจังเลยคะ ฮะ เขาไฟเห็น ทั้งสีแดงนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำเงินสองคนมาแล้วน้ำเงินสองคน ล็อกเป้า ล็อกเป้า ฮะ คุณทีเจออกไป ล็อกละ ล็อก ล็อกเป้า ไม่เห็นได้เลยคุณล็อกแล้ว ก็ล็อกเป้าอะด่านสุดท้าย ด่านเนี้ย ด่านสุดท้ายแล้ว หัวร้อนแล้วนะ ไม่ได้สักทีเนี่ย นี่นี่เขาล็อกล็อกเป้า แล้วอ่ะ เฮ้ย เอาเอาชิปออกละไม่ต้องใช้ละ มันไม่ยากเหรอ เฮ้ย ไอลงไปจิคุณลงไปเขาจะกระโดด เฮ้ย น่ะ สองคนได้ปะสองคนโอ้ โอเคโอเคโอเค ฮะ พอแล้วพอแล้ว แล้วเหนื่อยแล้วนะ อุ้ย ขอบคุณนะคะที่กลับมาทุกคนเลยทุกคน อ่า กะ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 ก่อน เอ้า อืม เฮ้ย หนึ่งเก้าโอ้ยชุบ โอเค อุ้ย หนึ่งเก้า ต้องกระโดด ทุกคน ครั้งสุดท้าย เขาวิ่งใส่สีฟ้าเลยได้ไหม เขาไปก่อนเขาไปก่อนนะแป๊บนะ อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเรียกนะอย่าเรียกแป๊บแป๊บ เล็งก่อนเล็งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อนนะ เล็ง โดด จบแล้วนะ